ดอก เอ๋ยเจ้า ดอก ทานตะวัน เหลือง อารามงามเจิดชัน กลมกลึงเหมือนจัน อาราม ตา ไม่มีดอกไม้ ใดๆสวยสดอำไพ ถึงเข้าหัวใจล้นไออุรา ดอกทานตะวันเช้าขึ้นพรันเพราะรุ่งอุสา รอรับจูบจากสุริยา ดูช่างน่ารักน่าสงสาร เมื่อยามต้องแสงสุรี เหมือนดารุณี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันจันทร์แบบนี้นะคะศิลป์สโมสรกับสารพันเพลงลูกทุ่งค่ะและแน่นอนนะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่2นะคะที่เราจัดบรรยากาศความพิเศษพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับบทเพลงลูกทุ่งนะคะเรามีผู้มากไปด้วยประสบการณ์นะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะวันนี้ยังอยู่กับเราค่ะครูสุรินทร์ภาคสิริค่ะนักแต่งเพลงแผ่นเสียงทองคำพระราชทานสวัสดีค่ะครูคะ
สวัสดีครับคุณอาร์ตครับ
ครูคะสัปดาห์ที่แล้วเป็นสัปดาห์แรกนะคะที่เราออกอากาศ
เป็นสัปดาห์เปิดตัว
ใช่ค่ะเปิดตัวเราสองคน
<laughs> ออกสตาร์ทอย่างแรงเลย
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะกับ feedback ในทางครูมีใครพูดคุยถามไถ่
จริงๆก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับพอเราเริ่มออกจันทร์ที่แล้ว อุตส่าห์แต่งกลอนสดส่งมาให้ทันทีเลยนะครับผมก็เลยจดเอาไว้
อืม ค่ะ
วันนี้ก็ลองขอทบทวนดูนะครับกลอนสดที่ท่านแต่งมาท่านผู้ชมแต่งมาให้นะครับ บอกว่าศิลป์สโมสรสารพันลูกทุ่งไทย เสริมสายใยเสริมเข้าใจให้เข้มแข็ง วันจันทร์บ่ายไทย PBS สำเร็จแสดงถ้อยแถลงแห่งนิยมชมคลื่นเพลง
โอ้
ใจจากใจจากจอยลูกกทมครับ
คุณจ่อยลูกกทมนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะทางอาร์ตก็มีเหมือนกันนะคะจากทางบ้านก็มีทั้งโทรศัพท์มานะคะแล้วก็มีส่งเป็นอีเมลมานะคะรวมถึงจดหมายนะคะขออนุญาตคัดมาเฉพาะที่บอกว่าอยากจะฟังเพลงของคุณสอนคีรีศรีประจวบนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คืออยากให้พูดถึง
ครับ อ๋อครับ ที่ประจวบครับ
ครูเพลงนะคะก็คือครูยอดธงบุญทูปนะคะแต่งเพลงครูประชาบาลสำหรับสอนคีรีศรีประจวบประจวบเหมาะจริงๆ
ครับ บุญยอดธงบุญทูป เราก็เตรียม แล้วก็เตรียมไว้ให้ท่านแล้วนะครับสอนคีรีศรีประจวบแต่ว่าจันทร์หน้านี้เป็นจันทร์วันฉัตรมงคล
ค่ะ
อาจจะงดเป็นจันทร์ต่อไปนะครับจันทร์ที่11พฤษภาจะได้พบผลงานเพลงจากเสียงขับร้องของสอนคีรีศรีประจวบและก็ประวัติย่อๆของสอนคีรีตามที่ท่านปรารถนา
ค่ะ
ส่วนครูเพลงยอดธงบุญทูปตอนนี้ก็เจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพไม่ดีนะครับ
อืม
ยอดธงบุญทูปนี่ก็เคยเป็นลูกศิษย์อยู่ในคณะของต๊อกบูมมาก่อน ครับต่อมาก็ผันตัวมาเป็นนักแต่งเพลง
อ๋อค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่าเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพไม่ดีอยู่นะครับ
ค่ะ
อายุก็60เลยแล้ว
ค่ะถ้ามีโอกาสนะคะเราจะไปเยี่ยมเยียนท่านนะคะแล้วก็พูดคุยถึงผลงานที่ท่านได้ฝากไว้มากมายเลยนะคะ
คงจะมีโอกาสไปเยี่ยมเยียนใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ค่ะเราจะยังพูดคุยกันต่อกับช่วงเดือนเมษาหน้าร้อนแบบนี้นะคะจันทร์ที่แล้วค่ะครูนะคะบอกอาร์ตว่าแน่นอนเดือนเมษาร้อนๆแบบนี้ครูเพลงไม่ค่อยมีอารมณ์แต่งเพลงเท่าไหร่นะคะถ้าแต่งออกมาก็จะดูเศร้าๆเหงาๆค่ะ
ครับ เป็นเพลงแห่งความเศร้าความเหงานะครับ ตามหลักจริงๆแล้วธรรมชาติของคนบ้านนอกชนบทก็เหงานะฮะ
ค่ะ
หน้าแล้งนี้เป็นหน้าที่ไม่ได้ทำไร่ทำนาหนุ่มสาวก็มักจะจากทิ้งบ้านเข้าสู่เมืองกรุงมั่งเข้าสู่เมืองหลวงมั่งหรือเมืองใหญ่ไปหางานทำ
ค่ะ
หนุ่มจากสาวสาวจากหนุ่มเป็นฤดูแห่งความพลัดพรากเพราะนั้นเพลงในหน้าร้อนนี่จะเป็นเพลงที่เหงาเหงาเศร้าๆ
อืม ค่ะก็คือเหงาแบบพลัดพรากด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะคะแต่ธรรมชาติก็ไม่ได้โหดร้ายมากจนเกินไปใช่ไหมคะครูคะ
ใช่ครับ ธรรมชาติก็ชดเชยด้วยดอกไม้หน้าแล้งที่สีสันสดสวยจัดจ้าน ทำให้เร่งเร้าหัวใจให้สดชื่นนะครับนอกจากจะดูพื้นนาที่แห้งแล้งกรอบแดงอย่างนี้เห็นดอกไม้ที่สดสวย
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ดอกคูณเหลืองอร่ามไปทั่วทั้งเมืองไปที่ไหนก็โดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นนะครับเหลืองทั้งจังหวัด
อืม ค่ะ
<laughs> และก็อีกดอกชนิดหนึ่งก็คือดอกหางนกยูงครับ
อืม
สีแสดสดใสไปทั่วเลยครับเต็มทั้งต้นเลยว่างั้นเถอะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีดอกไม้อีกหลายชนิดซึ่งเราจะนำมาเกริ่นกล่าวให้ท่านได้ฟังในวันนี้นะครับ
ค่ะนอกเหนือจากดอกไม้ที่ครูบอกเล่าแล้วเนี่ยนะคะก็มีดอกไม้อีกหลายดอกไม้เลยนะคะที่ครูเพลงนะคะนักแต่งเพลงเนี่ยถ่ายทอดความงดงามไว้นะคะอย่างเปิดรายการเมื่อสักครู่นะคะดอกทานตะวัน
ครับ
นะคะเพลงนี้ครูขาขึ้นมาเหมือนเป็นอารมณ์แบบเป็นเสภา
ครับเป็นขับเสภามาก่อนแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงเพลงลูกทุ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีดอกไม้ใดๆเนี่ยเข้าลูกทุ่งแล้ว
ค่ะ
เป็นผลงานการประพันธ์ของครูไพบูลย์ บุตรขันครับ
ช่วงนี้อยากให้ไปฟังกันอีกครั้งหนึ่งเต็มๆนะคะ
ครับ
กับเพลงดอกทานตะวันค่ะ
ดอก เอ๋ยเจ้า ดอก ทานตะวัน เหลืองอรามงามเจิดชัน กลมกลึงเหมือนจัน อราม ตา ไม่มีดอกไม้ ใดๆสวยสดอำไพ ถึงเข้าหัวใจล้นไออุรา
ได้บรรยากาศมากๆนะคะบทเพลงกับเสียงร้องแบบนี้นะคะครูคะ
ครับ ครับก็ทำให้ฟังแล้วก็ใจเย็นขึ้นนะในช่วงร้อนๆอย่างนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
อารมณ์เย็นขึ้นว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะช่วยดึงนิดนึงนะคะช่วยดึงความร้อนที่ทั้งอากาศด้วยแล้วก็อยู่ในตัวเราด้วยนะคะ
ครับ ครับ อ่า ใช่ครับ
ครูครับเพลงที่เกี่ยวกับดอกไม้นี่ทูลทองใจร้องไว้เยอะไหมคะหรือว่าเกี่ยวกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกี่ยวกับธรรมชาติของทุนทองใจก็ร้องไว้เยอะนะทุนทองใจร้องเพลงไว้เกือบพันเพลงนะครับ
ค่ะ
ก็มีเพลงเกี่ยวกับดอกไม้ไว้เยอะเหมือนกัน แต่น่าแปลกใจอยู่หน่อยหนึ่งตรงที่ทูลทองใจร้องเพลงเกี่ยวกับหน้าหนาวไว้น้อยที่สุด
อ๋อ
มีอยู่แค่2 เพลง
แค่สองเพลงเท่านั้นเอง
ครับ
นะคะ
จากเหนือเมื่อหนาวแล้วก็หนาวหนาวหนาว
อืม
ค้นหาหมดไม่มีมีอยู่แค่2 เพลง
ทั้งที่นักร้องคนอื่นส่วนใหญ่ร้องเกี่ยวกับหน้าหนาวเยอะไหมคะ
ส่วนมากจะร้องหน้าหนาวไว้เยอะครับ
อืม
ครับ
แล้วถ้าพูดถึงดอกทานตะวันนะคะอาจมั่นใจว่าทุกคนรู้จักดีแหละนะคะครูขาดอกทานตะวันนี่ถือเป็นพืชเศรษฐกิจด้วย
ครับ เป็นพืชเศรษฐกิจด้วยนะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับแถวสระบุรีแถวลพบุรีเนี่ยเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปถ่ายรูปสวยกันนอกจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นพืชเศรษฐกิจแล้ว
ค่ะ
เมล็ดของทานตะวันนี่เขาบอกคนที่เป็นโรคหืดหอบนะ
อ๋อ
ทาน